โอ้ย คลิปนี้ต้องอีกทีพี่น้องจ๋า เมื่อกี้กินขนมถ้วยที่มีกะทิรุ่นเก่าโบราณ อันก็อร่อยนะครับพี่น้องจ๋า ปี้เปิ้นนำเสนอ อันนี้ นี่ นี่ ขนมถ้วย อื้อหือ นี่ มันใส่อันนี้ ใส่งา ใส่นะ อะไรอย่างก็ปี้นะ
ไชโป๊
ใส่หัวไชโป๊ แล้วก็กระเทียมพี่น้องจ๋า แล้วก็มีนี่แหมนะ เมื่อกี้ผมลืมใส่อะไรนะครับเนี่ย
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยครับพี่น้องจ๋า นี่ ว้าว
อุ้ย คือน้ำอ้อย
แล้วก็อันนี้พริกไทย ผมบอกว่าอันนี้มันเป็นของหวานเนี่ยจะไปใส่ของคาวได้ ปี้เปิ้นว่าบ่ใจ้ อันนี้มันเป็นอาหารว่าง <laughs> ว้าว เหมือนผมเลยชอบกินอาหารว่าง อยากกิน ไม่อยากกินเด็กอะ อยากกินคนเฒ่า อีหละ <laughs> ลอง ผมลองใส่ดูนะ พริกไทยนะ นี่ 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 พี่น้องจ๋า เลิศ มันจะเป็นจะใดนะ แต่เมื่อกี้กินคำแล้วครับ พี่น้องจ๋า โอ้ย ลำดับเบิลลำอะ บ่เกยกินตี้ไหนมาก่อน อันนี้มีตี้ลำปางตี้เดียวนะครับเนี่ย บ่มีตี้อื่นนะแม่ โอ้ เลิศ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย จะได้ดี เดี๋ยวตั้งนี่ ตั้งนี่ นี่ นี่ ผมจะกินจะใดเนี่ย นี่ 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 พี่น้องจ๋า โอ้ย มืดหน่อยเนอะ นี่ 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 โอ้โห อื้อหือ เฮ้ย เฮ้ย แค่น้ำอ้อยเข้าปากก็ลำแล้วครับพี่น้องจ๋า ใช่ มันเป็นของเหมือนจะคาวก็ไม่คาว จะหวานก็บ่หวาน มันเป็นของว่าง <laughs> ลำแต๊ๆ จากพ่อวิเจสน้อย สุดยอด มาจิมกันเนอะ สุดยอด
ยังอร่อยเลยใช่ไหม
แม่น ตามขนาดไอ้แม่ อ่ะ ยกนิ้ว ยกนิ้ว ยกนิ้วยกนิ้ว ยกนิ้ว ยกนิ้ว นิ้วโป้ นิ้วโป้ จึ๊ด นี่ ตามนั้น